อ้าว เป็นตาย้าน น่ากลัว น่ากลัวมาก สวัสดีจ้า พุ้นน่ะ กดอีหยังนี่ สวัสดีจ้า โปรไฟล์เสื้อสีแดง ไผน้อ ข้อยก็ต้องเฮ็ดสติกกงสติกเกอร์ เฮ็ดเอฟฟงเอฟเฟกต์ ไม่ใส่ไม่ได้ น่ากลัว สวัสดีค่ะ 2,000 ท่าน 2,000 ท่าน เจ้าก็ไปหลับไปนอน 3,000 ท่าน สวัสดีค่ะ สวัสดีจากฝรั่งเศสด้วยเด้อ ฝรั่งเศส ทางฝรั่งเศส <laughs> สวัสดีทางฝรั่งเศส เป็นจั่งใดเนาะ โคโรนา โคโรนากำลังจะหายแล้ว หายไปจากโลกนี้ ข้อยก็เล่นดอก ข้อยเหงา ข้อยหาหมู่คุยเด้ ข้อยเหงาเด้ เป็นคนขี้เหงา เออ <laughs> แต่ข้อยเล่นปานเด็กน้อยเด้ เออ พุ้นน่ะ บ่ธรรมดาเด้ ต้องเล่นอะไรที่แบบไม่เครียด เออ เจ้าสิวินหัว ข้อยไปสู่โหมดปกติก่อน เดี๋ยวสิมีคนด่าข้อยเด้ จักเล่นอีหยังดอกแม่ใหญ่อันนี้ <laughs> ค่อยๆ เล่นแหน่ โทรศัพท์ซื้อมาไว้เพื่อเล่นเด้นี่ เออ เราก็ต้องอะไร คิกคงคิกขุไปแม่นบ่ อันนี้ก็เกินไป บ่เข้ากับสังขาร หัวจงหัวใจ ค่ำมาก็เหงาเด้ จักลูกจักผัวอยู่ไส บ่มีดอกผัว บ่มีดอกลูก อยู่ตัวคนเดียวตัวชีวิตข้อยนี่ เออ อันนี้โหมดปกติแล้วนะเนี่ย เออ ปกติมาหลายดอกอะ มีเอฟเฟกต์นิดนึงแน่ แบบเอาหน้าสดมากไปกว่านี้ไม่ได้ เดี๋ยวสิตื่นเจ้าของ อยู่นี่ 4 ทุ่มเนาะ 4 ทุ่ม 6 นาที 17 องศานะตอนเนี้ย ที่จังหวัดที่ข้อยอยู่ 17 องศา อันนี้โปรไฟล์รู้จักน้องคนเนี้ย น้องหรือพี่ไม่รู้ แต่เขาสวยกว่าก็เลยเรียกน้อง คนอยู่ฝรั่งเศสนะ เสื้อแดงนี่ก็ โอ้ย ข้อยกับแว่นตาข้อยอยู่ไสเนาะ เห็นแต่โปรไฟล์ ถ้าบ่คอมเมนต์ข้อยก็บ่เห็นเด้อ อุ้ย นี่ไงมีคอมเมนต์ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เจนจิราสูงยิ่ง สวัสดีแม่ผึ้ง สวัสดีค่ะ มานิริน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่ผึ้ง ทำภาพสวยงาม จ้า ต้องเล่นแน่ โทรศัพท์เราซื้อมาแล้ว เดี๋ยวมันจะเบิดอายุขัยมันแล้ว เฮาต้องเล่นมันเด้ เราต้องใช้มันให้มันคุ้มค่านะ เออ ผ่อนยังไม่หมดเลยเนี่ย อันโทรศัพท์ห้างก่อน ผ่อนยังบ่เบิดอยู่ ปานรถ รถคือกัน ทั้งรถทั้งผัวผ่อนนะ ใช้งานไม่ได้สักอย่างตอนนี้ <laughs> คันว่ารถผ่อนยังบ่หมดก็ไปแล้ว โทรศัพท์นี่ก็ไปคือกัน จักหน่อยนี่เบิ่งอาการแล้ว สำบายดีจ้า พรุ่งนี้วันหยุดนะจ๊ะ ก็เลยนอนดึกได้ อัน หมู่เจ้าได้อันนี้กันละบ่ วัคซีนกันละบ่ โอ้ย ข้อยคือปวดแขนเนี่ย เขามาจับกล้อง ปวดเด้ มือข้อยนี่ ซ่าไปเด้ จับโทรศัพท์สองข้างนะ หมู่เจ้าไม่ไปหลับไปนอนกัน เอ้า วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ 13 ใช่ไหมคะ 13 ใช่ไหม มีเวลานอนอยู่ คืนของวันศุกร์นะ คืนของวันศุกร์ เสาร์ เอ้ย มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ ข้อยไล่ผิดได้ 14 คืนวันศุกร์ วันเสาร์ วันอาทิตย์ มันจะมีเวลานอนสองคืนที่จะภาวนาว่า <laughs> นำโชคมันจะออกตัวไหน มันดอกเรื่องหมู่นี้มันก็แล้วแต่โชคแต่ลาภแต่ดวงของไผของมันเนาะ แล้วแต่โชคลาภของแต่ละคน หวัดดีจ้า มาเนริน อันภาษาอังกฤษนี่ข้อยก็อ่านไปดอก จักถืกบ่ถืก ตอนนี้ 4 ทุ่ม 10 นาที พรุ่งนี้จะทำความสะอาดสนามหญ้านะจ๊ะ จะมีไม่ไหวหยัง เมื่อยเด้ เมื่อยทำความสะอาดเด้ หญ้าเริ่มเขียวแล้ว แต่ใบไม้ก็ยังบ่ได้กวาด ข้อยยังบ่ได้อาบน้ำดอก <laughs> ส่วนขี้แขวกับหมู่เจ้าก่อนจั่งสิไปอาบน้ำ อัน มีเวลานอนฝันคืนวันศุกร์เนาะ แล้วก็คืนวันเสาร์เนาะ ใช่ไหม แล้วก็ เออ นั่นแหละ หมู่เจ้ากะ โอ้ย สีทาผมข่อยยังคือเลือดขลาดอยู่นี่อยู่ ข่อยก็อยากถืกอยู่เด้ แต่มัน มื้อนี้ข่อยซื้อเอโรแจ็คพอตของฟินแลนด์ เลขของฟินแลนด์เลขใหญ่ แต่ว่าฟินแลนด์มีเลขออกทุกมื้อเนาะ มีทุกวันนะ ฟินแลนด์เนี่ยถูก คือถูกเลย คือซื้อในเคาน์เตอร์ได้ทุกเคาน์เตอร์เลย หรือจะเล่นในมือถือก็ได้ เลขฟินแลนด์ แต่มื้อนี้ข้อยซื้อไปแล้ว ข้อยซื้อแบบว่าเป็นทีมอะ ข้อยก็สิถืกผู้เดียวบ่แม่นเด้ เฮาซื้อแบบว่า ซื้อหลายคนเนี่ย ซื้อเป็นคณะเป็นชุดจั่งซี้นะ ถ้ามันหวยออกมาถูกเท่าไหร่ก็หารกันจั่งซี้นะ บนดินจ้ะ บนดิน ซื้อแบบ ซื้อกับหมู่จั่งซี้นะ อันนี้ 4 ทุ่มเด้อ 4 ทุ่ม 12 นาทียังสว่างอยู่นะ ฟินแลนด์นะ แต่ว่าอันเวียกเฮือนเวียกซาน อันเดินเฮือนเดินซานน่ะ ข้อยยังบ่ได้เฮ็ดดอก คิดว่าเดือนหน้าข้อยเมื่อย บ่อยากเฮ็ดอิหยัง <laughs> เขาซื้อแล้วบ่ หรือว่าเขาซื้อแล้วเขายังบ่ขี่มา หรือซื้อมาแล้วแต่ห้ามใครถ่ายรูปบ่ เออ อาจจะเป็นไปได้นะ หรือเขายัง เขาก็สิซื้อแล้วล่ะ หรือบ่ซื้อเขาก็บ่ฮู้นำเขาเนาะ ฮอดมื้อแล้วก็โพสต์ดอก ว่าซื้อบ่ซื้อ หรือสั่งจองแล้วแต่ยังไม่มา เออ รถรุ่นนี้ยังไม่มา เอ้า หรือมาแล้วแต่ยังไม่ให้ถ่ายสินะ บุคคลในคณะห้ามเอารูปไปออกที่อื่นจั่งซี้นะ เฮาก็บ่ฮู้เนาะ ข้อยเหงาเด้ ค่ำมาข้อยเหงา ข้อยบ่มีลูก ข้อยบ่มีผัว ข้อยโตคนเดียว โอ้ย ไม่ได้โสด แต่ไม่มีลูกไม่มีผัวนั่นแหละ ผัวลูกมีแต่ไม่รู้อยู่ไหน หลายไปเด้ข้อย ก็แม่นตั๊วเนาะ ถ้ามีผัว ผัวก็ยืนข้างเนาะ ถ้ามีลูก ลูกก็อยู่ข้างๆ ตัวคนเดียวคักเด้นี่ เกิดมาคนเดียว ไปคนเดียวเหรอ อันถ่ายเฮือนเจ้าของมันบ่งามนะ <laughs> ถ่ายเพื่อนบ้านให้เขาด่าหัวเอา เพื่อนบ้านเขานิสัยดีอยู่ เพื่อนบ้านน่ะโอเคอยู่ เพื่อนบ้านน่ารักมากเลย 6749 ลุ้นเลขแพรวพราว เอ้า มันแม่นแผงเขาหมดแล้วบ่ มื้อเจ้าขายเลข เอ้ย มื้อเจ้าขายลอตเตอรี่กัน เออ ข้อยว่าสิไปรับอันลอตเตอรี่มาขาย สิมีคนซื้อบ่หือ เนาะ จะมาขายแหม เจ้าของสิบ่เล่นหมดติ อย่าเว้าเสียงดัง <laughs> แม่น ข้อยลืมไปว่ามันเป็นตอนกลางคืนแล้ว ก็ 4 ทุ่มมันก็ตอนกลางคืนแล้วนะ คิดอยู่เด้ คิดจะเอาลอตเตอรี่มาขายเด้ เออ เจ้าของสิบ่เหมาหมดติ เอามาขายแล้วอยากถืกหั้นนะ เอาคนเดียวพู้นแหล้ว ฝรั่งเศสนี่ห่างกับฟินแลนด์กี่ชั่วโมง เอ้ย ห่างกันเท่าไหร่นะ เวลาไม่ตรงกันเนาะ แต่สวีเดนนี่ก็ห่างกันบ่เท่าใดบ่ฮู้ <coughs> ให้ใส่หน้าจออยู่ กดออกมันสิออกไป สวีเดนกับฟินแลนด์ห่างกันบ่หลาย แต่อเมริกากับฟินแลนด์นี่ห่างกัน 12 ชั่วโมงหรือ 13 แล้วแต่ช่วงฤดูกาล ข่อยบ่เว้าแฮงดอก เพราะว่ามันอันนี้แล้ว มันดึกแล้วเด้ มันเงียบสงัดแล้วเด้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ปูชัยวรินทร์ อันข่อยก็มาเว้าแก้เหงา มันหยังข่อยเหงาเด้ ลูกก็บ่ได้อยู่นำ ผัวก็จักเหียไปไส ข่อยก็ได้โลกออนไลน์แหละมาคุยนำก็ได้ <laughs> ข่อยก็บ่นไปทั่วละ <laughs> บ่นอน ข่อยบ่นไปทั่วนั่นแหละ บ่นเรื่องเลขเรื่องอิหยัง ป๊าด เท้าอะไรมาอยู่บนหน้าคน ตีนกาข่อยแม่งเนอะ ตาย้านเนาะ รุ่นนี้น่ะ โบท็อกซ์ทั้งโรงงานก็เอาไม่อยู่ รุ่นข่อยนี่ แต่การเนาะ นี่แหละ เฮาบ่ได้ดูแลเขามาตั้งแต่ตอนแรก มันก็จะดูแลยากอยู่ ต้องใช้เวลา มันก็ไม่เหมือนคนที่เขาดูแลมาตลอด เว้าไปทั่วได้ มาฮอดหนัง ฮอดอันหน้าได้บัดนี้ พี่ปุ๊ เอ้า ปุ๊ชัยวรินทร์ตื่นบ่ พี่ปุ๊เหรอ สวัสดีค่ะทุกท่าน ข่อยนั่นเว้าเสียงดังได้ส่ำนี้เด้อ เพราะมันดึกมากแล้ว ก็เขาก็เงียบกันเนาะ มาถือว่าเพื่อนบ้านยังเข้าบ้านกันหมดแล้ว 4 ทุ่ม นี่เดือนหน้านี่ แจ้งจ่างป่างแดด แต่นี่ยังบ่ได้ฮ้อนเด้นี่ อากาศยังไม่ร้อนนะตอนนี้ ฟินแลนด์ตอนนี้ 4 ทุ่ม 16 นาทีจ้า 4 ทุ่ม 16 นาทีตอนนี้ ฟินแลนด์นะ เมืองไทยก็ประมาณ 5 เที่ยงคืน 1 ตี 2 16 ฟินแลนด์ เมืองไทยนะ เดาถ้าเขาไล่บ่ผิดเด้ 5 6 1 ตี 2 16 นาที เมืองไทย เมืองไทยตี 2 16 นาที ฟินแลนด์ 4 ทุ่ม 16 บ่มีหยังดอก ข่อยเหงาเนาะ ก่อนข่อยสิไปอาบน้ำเนาะ เฮ้ย มันสิอาบบ่บุน้ำนั่น เป็นคนไม่ใช่สกปรก แต่เป็นคนเหนื่อย ไม่มีเวลาอาบน้ำพู้นแหล้ว เอ้าเหรอพี่ปุ๊ หนูก็ว่าอยู่ โปรไฟล์แต่ก่อนพี่ จุรีอะไรเนาะ พี่เปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่เหรอ หนูออกมาทักทายโลกออนไลน์เพราะว่าอะไร หนูเหงาไงพี่ เหงาเด้ ลูกก็ไม่ได้อยู่ด้วย สามีก็ไม่มีตัวตน หนูก็เหงาเป็นนะ หนูก็ เดี๋ยวหนูบ่นสักพักหนูก็เข้าบ้าน จะอาบน้ำหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ เออ เพราะว่าพรุ่งนี้จะสาวนะ เอ้ย ข้อยบ่ได้สกปรกเด้ ข้อยเว้าแฮงบ่ได้คุณ ข้อยบ่ได้สกปรกเด้ มันดึกแล้ว อาบน้ำเดี๋ยวเพื่อนบ้านเขาสิรำคาญ โอ้ย ก็สิอาบอยู่ดอก เห็นว่าก็ได้ โอ้ย ข้อยมาอึดอัดแท้ มะม่วงมาหา โอ้ย บ่ อย่าส่งเอามา ขอบคุณมากค่ะแม่ผึ้ง ขอบคุณมากค่ะ เสียดายค่าส่งมันแพงมากอะ บิ๊กส่งของมาให้ยังสงสารลูกเลยเนี่ย แม่บ่นอยากกินเด้อ พอนั่นค่าของน่ะไม่เท่าไหร่ จนถามคนไปส่งเนาะ น้องแมน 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 ไม่ต้องส่งมาได้ไหม เปลี่ยนได้ไหม ส่งไปหายายนวลได้ไหม ไม่ทันแล้วแม่ ผู้ใหญ่บ้านเขาไม่ได้มีปัญหาหรอก โอ้ย ข่อยนี่บ่ให้ไผมายากนำเด้อ ค่าส่งของนี่แหม ข่อยอีโตนซาด คนส่ง ซื้อกินอยู่นี่ดีกว่า ถ้ายังไงก็ขอตัวนอนก่อนเด้อ เพราะว่ามันดึกแล้ว ข้อยเว้าแฮงบ่ได้ ในบ้านเขาก็เบื่อ เบื่อเพราะว่าหยัง มันเห็นอะไรเดิมๆ สิ่งเดิมๆ ฝาผนังเดิมๆ ทุกอย่างเหมือนเดิมจั่งซี้น่ะ ข้อยเลยออกมาเว้าข้างนอก แต่ว่าเฮาก็อยู่กับสิ่งเดิมๆ แหละ มนุษย์คนเฮาเนาะ หมู่เจ้าว่าบ่ อันเว้าเนาะ มื้อนี้เนาะ แชร์เรื่องลูกชายไอ้ที่ว่าเขาจะซอยคนที่ว่าคนที่เดือดร้อนจริงๆ เนาะ ในความรู้สึกข้อยอ่านข้อยก็สลดหดหู่อยู่เด้ เพราะว่าหยัง หลายคอมเมนต์ต้องการความช่วยเหลือ ตัวข้อยนี่ข้อยอยากซอยนะ แต่ว่าข้อยน่ะยังเอาตัวบ่รอดแหม อันนี้ข้อยเว้าอีหลีเด้ ข้อยเว้ากับหมู่อยู่ฟินแลนด์อยู่ โทรคุย อันเห็นข้อยแชร์บ่ ข้อยก็รู้สึกว่าข้อยอ่านแล้ว เฮายังแบบยังแย่อยู่คือกัน เฮาก็ซอยไผบ่ได้เนาะ เว้าถึงว่ามันเดือดร้อนกันหมดน่ะ แต่ว่าผู้ข้อยก็คือ เรายังเอาตัวยังไม่รอดเท่าไหร่ แต่จิตใจน่ะ ใจน่ะอยากซอยนะ เห็นลูกโพสต์จั่งซั้นน่ะดีใจนะ ลูกพยายามสิซอยคนอื่น แต่ว่าเจ้าของอยากสมทบทุนบ่ อยากซอยเด้ แต่ตัวเองยังไม่ได้โอเคเท่าไหร่ ก็เลยช่วยใครไม่ได้ อีหลี ในความรู้สึกหนูนะพี่ปุ๊ วันนี้ที่หนูแชร์จากบิ๊ก หนูเห็นแล้วมันก็รู้สึกว่าเราอยากช่วยใครหลายๆ คนเนาะ แต่เราต้อง ตัวเรานี่ก็ยังแย่อยู่ไง ก็ดีใจได้ลูกพยายามสิซอยคนอื่นน่ะ ข้อยเว้าเสียงดังไปหลายกว่านี้บ่ได้ เพราะว่ามันดึกแล้ว แต่ถ้าหน้าร้อนจริงๆ เนี่ย คนเขาฮอลิเดย์กันน่ะ ข้อยฮ้องเสียงดังอยู่นี่ ข้อยเปิดเพลงเสียงใดเท่าใดก็ได้ แต่ตอนนี้ข้อยบ่ได้มีอารมณ์เปิดเพลง ปกติข้อยเปิดเพลงก็ไม่มีใครมากล้าว่าให้ข้อยนะ แต่ข้อยบ่มีอารมณ์ ข้อยเป็นเหงา เป็นอิหยัง ข้อยเลยบ่มีอารมณ์ว่าสิฟังเพลงอะนะ ปกติข้อยสิเอาเทปมาเปิดเอาแท็บเล็ตมาตั้งอยู่นี่เปิดใส่ลำโพงตุ่มๆๆเนี่ยเดี๋ยวนี้อารมณ์มันก็บ่คือเก่าแล้วเวลาเฮาเหงาๆสิเฮาก็บ่ได้มีอารมณ์อยากฟังเพลงดอกไปก่อนเด้อลงแล้วเหลือ 7,000 ท่าน ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ปลอดจากโคโรนานะคะ เดือดร้อนกันหมดเนาะทุกหย่อมหญ้าแต่เราก็ต้องสู้ต่อไป นอนให้ตื่นพอมื้ออื่นสู้ต่อไปแค่นั้นชีวิต แม่นแม่เพิงอันนี้จากใจหนูนะหนูเห็น หลายๆคนบ่แม่นเฉพาะบิ๊กแล้วก็หลายๆคนที่เขาสามารถที่จะช่วยคนอื่นในช่องทาง ที่แบบนู่นนี่นั่นมาแต่ตัวเฮานะแม่พึ่งว่าไหม ตัวเฮานี่เฮาอยากซอยนะในก็คุยกับหมู่ในเฟซอยู่คุยหลังบ้านเนาะ อุ๊ย ความรู้สึกน่ะแต่เรายังไม่ได้โอเคกับชีวิตเท่าไหร่ไงอันนี้อันตรงๆนะ แม่แม่นออกมาเว้าให้เพื่อดูดีเด้อีหลีแต่ข่อยก็ยังใส่บัตรเครดิตอยู่ยัง ใส่เงินอันยืมอยู่ในบัตรอยู่ แต่ใจข่อยน่ะ เอ้า คืออยากซอยแท้แต่ว่าตัวเองก็ยังไม่ไหวอ่ะมันก็เรายังเฮายังบ่ได้โอเคเท่าใดจังซี่น่ะ แต่ละคนน่ะเอามีคนรู้จักนำเด้มีคนที่เขาเคยช่วยเหลือข้อยด้วยนะ ในโพสต์ในคอมเมนต์น่ะข้อยก็รู้สึกแย่เด้ว่า โอ๊ยเฮ็ดจั่งใดนี่ อันนี้จากใจเลยข้อยถูกเลขเอโรแจ็คพอตของ Finland นี่เด้อ สาธุเลย ข้อยถูกนี่ข้อยสิคือสิซอยเต็มที่เลยแต่ตอนนี้เฮายังแย่เนาะแม่พึ่งว่าไหม เนาะเฮาก็ไปเว้าหลายๆไปหลายกว่านี้ก็บ่ได้มันหมายถึงว่าขอให้เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อ ที่ข่อย อยู่เมืองนอกข่อยมาเว้างามๆนี่ เบิ่งทุกคนสิเข้าใจว่าข่อยโอเคกับชีวิตข่อยมีเงินเหลือถุงเหลือใช้บ่ ข่อยก็ พอๆกันกับคนอื่นแต่ว่าแค่ว่าข่อยอยู่ใน คือคนอื่นเขาสิเข้าใจว่าเป็นแม่ผู้ใหญ่บ้านอยู่เมืองนอกต้องมีเงินมีคนถามลูกสบายแล้วนู่นแม่ลูกเขาสบายเขาก็ดิ้นรนคือกันตัวข่อย ข่อยก็ดิ้นรนรวมทั้งคนที่อยู่ในนี้ด้วยนะข่อยเชื่อว่า ทุกคนอยากช่วยเหลือคนอื่นแต่เราก็ยังไม่โอเคที่จะพร้อมที่จะเฮายังบ่พร้อมที่ช่วยไผเพราะตัวเฮาก็ยังแย่อยู่ ก็ดีใจเด้อลูกพยายามที่ช่วยคนอื่นน่ะเห็นคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์แล้วโอ๊ยใจข่อยก็ เนาะเฮาก็ให้ได้แค่กำลังใจเฮาก็ยังแย่อยู่นะ ขอให้แม่พึ่งถูกเด้อนี่อยากถูกเลขเงินหลายๆในเม้นต์มีแต่คน ขอให้ แม่พึ่งถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อรางวัลอะไรก็ได้ใหญ่ๆจะได้ไปช่วยเหลือคนอื่นตัวหนูหนูก็อยากถูกและหลายๆคนที่อยู่ตรงเนี้ยหนูคิดว่าอยากถูก หันข่อยเว้าเงียบเนี่ยนะลงเอาลงเอาสิมาข่อยเป็นบ้าเว้าแฮงบ่ได้บุลอยเขามาอันแจ้งตำรวจมาจับข่อยบ่ได้บุเขาเว้าแฮงไปหลายข่อยผิดปกติได้แต่เขาบ่คอยเนี่ย อีหลีเห็นคอมเมนต์แล้ว มีคนที่ข่อยฮู้จักนำนะ แต่ข่อยซ่อยเหลือหยังบ่ได้แหม ในคอมเมนต์นี่มีคนที่รู้จักเคยแบบไปทำมาหากินด้วยกัน หมายถึงว่าทำงานที่เดียวกันเลยนะ ข่อยอะ เฮ็ดงานไปก็คิดไปเนาะ ข่อยก็ยังแย่อยู่จั่งซี้นะ ก็ซ่อยไผบ่ได้ จริงๆ อะ โอเคจ้า ขอให้เจ้าโชคดีกันเด้อ ข่อยเซาเว้าแล้ว เพราะลงหลายหนึ่ง มันก็เดิกนำแล้วแหละ ใครซื้อ นำโชคก็ขอให้ปังๆ กันเด้อ แม่ค้าแม่ขาย ใครผู้ใดก็สู้เนาะ ทุกคนสู้เด้อ ข่อยเชื่อว่าทุกคนมีปัญหาทุกคนเด้อ โดยเฉพาะเรื่องปัญหาการเงินเนี่ย ข่อยนี่ผู้หนึ่งเลย อันนี้บอกตรงๆ เลย ถ้าเรื่องเงินมันโอเค ทุกอย่างมันก็ราบรื่นบ่ ตัวข่อยนี่ก็คือมีปัญหาคือกันกับหมู่เจ้าอยู่ในนี่แหละ ทุกอย่างมันจะราบรื่นนะ แต่ว่าเฮาก็ต้องประคับประคองชีวิตไปเนาะ ยิ่งมื้อนี้เนาะ ข่อยเห็นคนหนึ่งเขาไลฟ์สดเพื่อที่จะไปช่วยเหลืออีกคนหนึ่งที่พยายามที่จะ เขาคิดสั้นน่ะ คิดสั้นน่ะ ขายของได้บ่กี่บาท เขาเครียดเด้ ไหนจะค่าเช่าบ้าน อันข่อยบ่ออกชื่อเพจดอก ข่อยเห็นอยู่ถ่ายทอดสดน่ะ เขาก็พยายามสิไปซ่อยเนาะ ค่าเช่าบ้านก็ยังไม่มีจ่าย ขายของก็ไม่ได้ ลูกก็มี เอา น่าเห็นใจนะ หลายคนน่ะเดือดร้อนน่ะ หลายคนแบบหลายแฮงอะ ผู้ใดรวยๆ ก็ไปซ่อยเหลือเขาเจ้าแหน่ ข่อยน่ะยังบ่ถึงขั้นซ่อยเหลือไผได้ เพราะข่อยนี่ก็ยังแย่ ข่อยก็ยังแย่อยู่หั้นนะ อีหลี มื้อนี้เห็นคนคิดสั้นน่ะ เอ้า ขายของได้ไม่กี่บาท ลูกจะไปโรงเรียนยังไม่มีเงินซื้อกับข้าวน่ะ เอ้า ข้อยบ่กล้าไปแชร์หน้าเพจน่ะ เห็นแล้วมันก็ย่ำแย่ ย้านคนไปเลียนแบบน่ะ เฮาก็เลยบ่ เนาะ แต่แกก็บ่ได้ทำลายเจ้าของแล้ว หมายถึงว่าไม่ได้คิดสั้นแล้ว มีคนพยายามที่เข้าไปช่วย เข้าใจสถานการณ์ที่ หมู่เจ้าสู้เด้อ สู้ต่อไปเด้อ อย่าไปเฮ็ดอิหยังเจ้าของเด้อ ข้อยเห็นที่เขาถ่ายทอดสดลงในเพจนี่เด้อ แต่แกก็มีสติที่โทรรับสายแล้วคุยด้วย แล้วก็พยายามที่จะสู้ต่อไป หดหู่น่ะ เห็นข่าวแต่ละข่าวมานี่ ขอหมู่เจ้าโชคดีเด้อ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ